พวกเราครับ ถ้าเราสามารถสร้างความต้องการหรือความอยากให้กับลูกค้าได้ เราจะปิดการขายได้ง่ายมากครับ และนี่ครับคือ 4 เทคนิคในการสร้างความต้องการให้กับลูกค้าครับ ข้อแรกครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่าเขาต้องการแก้ไขปัญหาอะไร เช่น ตอนนี้เขาน้ำหนักตัวเยอะ เขาต้องการลดน้ำหนักของเขา ข้อ 2 ครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่า อะไรที่เป็นตัวดึงครับ ที่ทำให้เขาแก้ปัญหานั้นไม่ได้ครับ เขาอาจจะบอกเราว่า อ๋อ กลัว กลัวไปกินยาแล้วเนี่ย จะแบบโยโย่ จะยิ่งแบบอ้วนขึ้นนะครับ กินยิ่งกินยิ่งอ้วนขึ้น ตอนแรกก็หายดีแหละ ผอมแหละ เดี๋ยวสักพักพอหลังจากไม่กินยาปุ๊บอ้วนขึ้นมหาศาลเลย พอเรารู้ครับว่าไอ้นี่คือจุดที่ดึงให้เขาไม่อยากจะแก้ปัญหา ข้อ 3 ครับ เราต้องเสนอทางออกที่จะกำจัดตัวดึงที่ดึงเขาไว้ครับ คือการกลัวโยโย่ครับ เช่นลูกศิษย์ของผมครับ เขาขายผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักด้วยกระท่อมครับ โอ้ เจ๋งมาก คุณหมอเก่งมาก เพราะกระท่อมครับมีความเจ๋ง 2 ข้อใหญ่ครับ ข้อแรกครับ คือเผาผลาญได้ดีมาก และ 2 ครับก็คือทำให้ไม่อยากอาหารครับ ที่สำคัญครับ ผลิตภัณฑ์จากกระท่อมไม่โยโย่ครับ พอเราเสนอทางแก้แบบนี้แล้วครับ ข้อที่ 4 ครับ เราต้องเคาะต่อว่าทำไมเขาต้องรีบแก้ทันที ด้วยแคมเปญด้วยโปรโมชั่นต่างๆ ที่จำกัดทั้งจำนวนจำกัดทั้งเวลา เพื่อเร่งให้เขาตัดสินใจซื้อทันทีครับ ถ้าเกิดพวกเราชื่นชอบบทเรียนแบบนี้นะครับ ผมยังมีอีกหลากหลายบทเรียนทั้งด้านธุรกิจและก็ด้านการตลาด สามารถกดติดตามอาจารย์เก่งนะครับ และผมฝากกดหัวใจ กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ